สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะพามาชมบอนสีป้าแมวอีกแล้วเนาะป้าแมวจัดเป็นชุดนะคะ วันนี้โอ้โหวันนี้ป้าแมวจัดเป็นชุดชุดเป็นชุดฟอร์มกอนะคะ แล้วก็เป็นไม้มีชื่อทั้งหมดนะคะ ค่ะก่อนจะไปดูเป็นชุดของป้าแมวเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์โทรป้าแมวก่อนนะคะ นี่ของป้าแมวนะคะ โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ Facebook ของป้าแมวก็ชื่อทำดีต่อไปนะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวป้าแมวจะมา วันนี้จะมามาบอก เอฟ ซี นะคะว่า บางท่านที่เลี้ยงต้นไม้ไปแล้วคือใบกิ่งเขาล้มไปอย่างเงี้ย เอฟ ซี ถูกไหมคะเนี่ยเขาจะล้มล้มล้มแบบนี้เลยล้มล้มล้มแบบนี้เลยเนาะเขาเราอยากให้เขาตั้งตั้งตรงมาอย่างนี้ถูกไหมคะ เอฟ ซี อยากให้เขาตั้งตรงเนาะแต่ว่าธรรมชาติของเขาเขาก็มีบ้างที่ว่าล้มไปแบบนี้ส่วนมากก็จะตั้งตรงแบบนี้ แต่ส่วนมากมันจะจะล้มแบบเนี้ยถูกไหมคะเนี่ยจะล้มจะล้มแบบแบบกิ่งเนี้ยนี่เนาะ นี่นะคะล้มแบบนี้นะค่ะวันนี้ก็มีป้าแมวก็มีปุ๋ยป้าแมวได้ทดลองของป้าแมวมาเป็นเดือนแล้วนะคะ คือปุ๋ยเนี่ยบำรุงต้น บำรุงต้นให้แข็งแรงนะคะบำรุงต้นให้แข็งแรงแล้วก็ ให้ให้ ก้านใบแข็งแรงแล้วก็ ออกหน่อมาเร็วขึ้นนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวจะตักแจกทุกท่านนะคะค่ะป้าแมวจะให้ไป คนละสาม สามช้อนชาก่อนนะคะ เอฟ ซี เอาไปลองก่อนนะคะสามช้อนชานะคะหนึ่งอ่าครึ่ง ครึ่งของช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาก็ได้นะคะหนึ่งช้อนชาให้ผสมในน้ำหนึ่งลิตรนี่นะคะให้ให้เต็มนี้เลย ให้เต็มนี้เลยนะคะแล้วก็มาเขย่านะคะหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็มาเขย่านะคะ ให้ฉีดพ่นไป ทางใบทางกกก็ได้นะคะอาอาทิตย์ สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะคะสองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งเนาะนี่ป้าแมวได้ทดลองของป้าแมวมาแล้วนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะจะแจกให้ทุกท่านนะคะที่เอฟบอนสีมาวันนี้เนาะหรือว่า ท่านที่อยากออเดอร์ยังยังป้าแมวยังไม่จัดส่งก็ป้าแมวก็ให้วันนี้ด้วยนะคะท่านละสามช้อนชาก่อนเอาไปลองดูนะคะสองอาทิตย์นะคะ นี่นะคะผสมน้ำแบบนี้แล้วก็ใส่ใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่น ได้เลยนะคะต้นเขาจะตั้งจะตั้งตรงจะตั้งตรงเป็นแบบนี้นะคะจะตั้งตรงเป็นแบบนี้เลยนี่ป้าแมวก็ทดลองมาแล้วนะทุกตู้เลยนะคะลูกลูกไม้อะไรป้าแมวฉีดหมดเลยนะ ของป้าแมวก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้ใช้ไอ้ตัวนี้เลยฉีดนะคะนี้ป้าแมวใช้อยู่ที่ ลองไปหนึ่งช้อนโต๊ะป้าแมวใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มๆนะคะอันนี้นะ แล้วก็พอน้ำก็จะหมดป้าแมวก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ ก็ซึ่งให้เขาได้รับรู้เนาะ จากใบที่แบบมันมันจะล้มล้มแบะล้มแบะอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางท่านก็บอกว่าจะเหมือนอะไรกินอะไรเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยล้มหมดเลยนะคะเนี่ยล้มหมดเลยนี่นะคะเนี่ยล้มหมดเลยนี่เขาก็ตั้ง เนี่ยค่ะตั้งเริ่มตั้งตรง ขึ้นมาแล้วนะคะนี่นะนี่ป้าแมวให้ให้ชมนะป้าแมวก็ ฉีดหมดทุกตู้ค่ะ ค่ะการใบเขาจะตั้งตรงเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี จากเขาล้ม เขาล้มเองอ่ะคือคือสภาพของเขาจะล้มนี้มาบำรุงก้านใบบำรุงต้นนะคะอ่ะฉีดอาทิตย์ละ สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ เอฟ ซี สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งนะคะ พอได้สองอาทิตย์ต่อหนึ่งครั้งเราก็มา มาบำรุง ที่เราอ่าผสมกันไว้นะคะ ที่ป้าแมวบอกมีมีนมมีไข่มียาคูที่ผสมไว้นะคะ ที่เราทำไว้เราก็เราก็เอาไปฉีด พอให้ได้สองอาทิตย์ฉีด ฉีดพ่นไอฮอร์โมนปุ๋ยที่ป้าแมวให้ไปแล้วก็ หลังจากสองอาทิตย์แล้วเราก็มามาฉีดตัวนี้ต่อนะคะ มาฉีดพ่นตัวนี้ต่อ ตัวนี้ที่ป้าแมวผสมไว้แล้วเนี่ยคือสองใช้สองฝานะคะสองฝาผสมน้ำหนึ่งลิตรนะคะสองฝาผสมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เอฟ ซี นะ นะคะสองฝาผสมน้ำหนึ่งลิตร ค่ะป้าแมวจะตักไปให้ สามช้อนแบบนี้นะคะ อันนี้ใหญ่กว่าช้อนชานะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไปลองไปกะประมาณดูนะคะ หนึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็เขย่าขวดให้เข้ากันแล้วก็ฉีดพ่น ทางทางกกได้ทั้งกกและใบนะคะ นี่นี่เดี๋ยวป้าแมวแจกนะคะ แจกวันนี้เลยนะ นี่นะคะ เอาลองไปทำกันดูนะคะ แต่ของป้าแมวทดลองหมดแล้วค่ะ ดี คือสองอาทิตย์ ต่อครั้งนะคะ เอฟ ซี อย่าไปพ่นเยอะนะคะ เพราะเขาบำรุงแล้วเดี๋ยวเขาก็ได้อาสารอาหารจากเราไป เขาก็จเจริญเติบโต เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนดินเขาดูดินบ้างแล้ว แล้วก็บำรุงเขานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ต้นไม้สวยๆของเรามันก็จะสวยสดงดงามเนาะ ค่ะต้นนี้ต้นนี้ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์เขาจะกัดสีสวยสดงดงามนะคะ อันนี้เป็นต้นพี่นะคะ ต้นพี่นะ แต่ต้นแม่ป้าแมวได้ได้ทำการล้มจอมไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นี่ต้นพี่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะมาเริ่มชุด ป้าแมวจัดเป็นชุดขายนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสิบสามชุดจ้ะ ค่ะป้าแมวจัด พร้อมโอนนะคะ โอนท่านใดโอน สามร้อยบาทค่ะ ถ้าไปทางป้าแมวขอสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ไปทางขอสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งเนาะมีอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดที่หนึ่งได้พญาพันวังไปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโก กระถางนี้ก็น่าจะมีประมาณ ห้าต้นนะคะพญาพันวังนะคะ ให้ชุดฟอร์มโกไปนะคะอ่ะพญาพันวังหนึ่งกระถางก่อนนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็น ไก่แก้วสวรรค์จ้ะนี่นะคะ ไก่แก้วสวรรค์หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มา พระนครใบกลมนะคะ ได้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ พระนครใบกลมเนาะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะศิลานักปราชญ์นะคะ แล้วต่อมา นางรากสดเทวีค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นเหมือนกันจ้ะอยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาสีเบญจรงค์จ้ะสีเบญจรงค์ถ้าเขากัดสีมาแล้วเขาจะสวยมากนะคะ สีเบญจรงค์ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ มิ่งมงคล มิ่งมงคลคู่ไปกับ อ่า ต้นนี้ป้าแมวเรียกว่าเรือนลาหุนนะคะเขายังไม่กัดสีนะ นะคะเรือนลาหุนนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งจ้ะ นะคะ ชุดที่หนึ่ง ได้ไปทั้งหมด สาม เจ็ดกระถางนะคะ เอฟ ซี เจ็ดกระถางค่ะถือว่าชุดสุดคุ้มแล้วก็ชุดสวยนะคะ อ่ะต่อมาเป็นชุดที่สองจ้ะ ชุดที่สอง ชุดที่สองนี่ได้สวยๆไปเลยค่ะป้าแมวให้ วันนี้สวยสดงดงามเลยนะคะอับสรสวรรค์ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งกระถางนะจ๊ะอับสรสวรรค์ตามด้วยหลวงปู่ทิมค่ะหลวงปู่ทิมเขาจะเป็นบอนเนี่ยกัดกัดสีชมพูบางต้นบางอันเขาก็จะ ป้ายครึ่งนึงนะคะนี่นะนี่เริ่มสีชมพูเริ่มมาแล้วนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมมันก็ได้ไปสองต้นนะคะนี่นะเขามีลูกแตกออกมาแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งต้นจากหลวงปู่ทิมนะคะ ต้นนี้ชื่อว่านายนายทองแก้วนะคะนายทองแก้วจ้ะ ต่อมาต้นนี้ต้นนี้ยิ่งโตไปเขายิ่งสวยนะคะ เอฟ ซี มงคลสยามเขาจะกัดเป็นแดงสวยนะคะมงคลสยามจ้ะแล้วก็ต่อมาเป็นยอดมงกุฎค่ะ ทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์อีกหนึ่งต้นจ้ะ ก็ได้ซับพูนผลฟอร์มกอไปนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะอยู่ในชุดที่สองนะคะ อยู่ในชุดที่สองจ้ะ อับสรสวรรค์สวยมากนะคะอับสรสวรรค์จ้ะอยู่ในชุดที่สองจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะชุดที่สามได้องค์หญิงทอฝันป้ายไปแบบนี้เลยนะคะป้ายทั้งสามใบแล้วนะคะเนี่ยนะหลอดใหม่มาแล้วนะคะองค์หญิงทอฝันหนึ่งต้นนะคะอยู่ในชุดที่สามนะ นางลากสดเทวีแผงเขียวนะคะต่อไปเขาจะกัดสีสวยกว่านี้นะคะเขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ เอฟ ซี สวยมากค่ะ สีเทพลักษ์หนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์หนึ่งต้นจ้ะศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์เนี่ยเขามีโอกาส ด่างนะคะศิลานักปราชญ์นะแต่เขาสวยนะคะศิลานักปราชญ์หนึ่งต้น มาต้นนี้ ต้นนี้เท้าพันตานะคะ เอฟ ซี เท้าพันตาหนึ่งต้นนะคะ มงคลปฐมหนึ่งต้นแล้วก็บอนกาบนี่นะคะบอนกาบไซส์ใหญ่เลยนะคะไปหนึ่งต้นจ้ะบอนกาบนะคะ อยู่ในชุดที่สามจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สี่นะคะทศกัณฐ์ได้ลูก ไปหลายต้นนะคะชุดที่สี่นะนี่นะคะทศกัณฐ์ลูกกำลังงอกออกมานะคะนี่นะคะ เอฟ ซี ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์หนึ่งต้น อันนี้เป็นบัวกันหาค่ะบัวกันหาเขาโตมาเขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี บัวกันหานะเขายิ่งโตเขายิ่งกัดสีสวยค่ะบัวกันหานะคะ แล้วก็มีองค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งต้นนะคะอยู่ในชุดที่สี่ค่ะ มีนางลากสดเทวี แผงแดงกับแผงเขียวนะคะนี่ได้ไปสองต้นค่ะ นายทองแก้วได้ไปสองต้นนะคะนายทองแก้วนะมีลูกออกมาแล้วนะคะนายทองแก้วเป็นตับวีรชนนะคะ เอฟ ซี อยู่ในตับวีรชนจ้ะ ต่อมาต้นนี้เป็นทรัพย์พูนผลกัดสีมาสวยๆแล้วนะคะทรัพย์พูนผล แล้วก็ได้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ หลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นในกระถางนี้มีหลายหลายต้นนะคะหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่มั่นแต่ใบนี้ต้นนี้เหมือนกับเป็นเป็นเพชรเจ็ดสีติดไปด้วยไม่แน่ใจนะคะนี่นะมันเขามาแบบนี้นะ แต่ว่ากระถางว่าเขียนหาหนุมานจองถนนไม่ใช่นะคะคือก็เป็นกระถางเก่านะคะเอามาใส่เนาะเป็นหลวงปู่มั่นนะคะ เอฟ ซี หลวงปู่มั่นจ้ะ อยู่ในชุดที่สี่จ้ะ โอ้โหชุดที่ห้าชุดที่ห้าป้าแมวให้ลูกไม้ด่างเปิดไปนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะ มีทั้งหมดสามต้นนะคะนี่นะคะลูกไม้ด่างเปิดนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะนี่นะคะ ลูกไม้ด่างเปิดนะคะอยู่ในชุดที่ห้านะคะสวยนะคะลูกไม้ด่างเปิดหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต่อมา เทพอักษราหนึ่งต้นนพเก้านี่นะคะกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะนพเก้า พรเจ้าสัวจ้ะ มงคลสยามนะคะ ศิลานักปราชญ์จ้ะ นี่เลย นางรักสดเทวีแผงแดงนะคะ ได้ไป เจ็ดกระถางนะคะชุดที่ห้าลูกไม้ฟอร์มกอสวยมากนะคะลูกไม้ฟอร์มกอสวยจริงๆค่ะลูกไม้ออกด่างนะคะนี่นะ สวยค่ะกัดด่างมานะคะหลอดใหม่มาก็กัดนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ไม่กัดนี่นะคะนี่นะหลอดใหม่เขานะคะ ใบนี้จะหลอดใหม่นะคะ ได้ไปสามต้นนะคะอยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่หกนะคะชุดที่หกจ้ะ ชุดที่หกนะคะ มีพญานาหมื่นค่ะพญาพญานาหมื่นหนึ่งต้นนะคะแผงมาจากอสงไขยนะคะเขาก็เลยเรียกเป็นพญานาหมื่นนะคะ แล้วก็มีไก่แก้วสวรรค์หนึ่งต้นจ้ะ มีทรัพย์พูนผลอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้ เอฟ ซี ดูสิคะป้าแมวให้ไปเป็นพุ่มพุ่มเลยนะคะนี่นะ มีรวยล้นฟ้า มีคุณหญิงทองม้วน มีหงสุวรรณนะคะในกระถางนี้นะเป็นปุกเป็นปุกปุ้มปุ้มไปแบบนี้เลยนะคะมีในกระถางเนี้ยมี มี เรียกว่ามีสี่ สี่สี่สายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี ไอ้สามสามสายพันธุ์เนาะแต่ว่ามันหลายต้นจ้ะมีสามสายพันธุ์นะในกระถางนี้นะคะมีสามสายพันธุ์จ้ะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกป้าแมวไล่ใหม่เนาะอันนี้คือมีสามสายพันธุ์หนึ่งกระถางนะมีพญานาหมื่นนะคะมีไก่แก้วสวรรค์มีทรัพย์พูนผลกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีลูกไม้หนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะหนึ่งต้น แล้วก็มีปีกกินนารีสวยๆแบบนี้นะคะอีกหนึ่งต้นค่ะนี่นะคะอยู่ในชุดที่หกนะคะ โอนสามร้อยค่ะปลายทางสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี โอวันนี้ป้าแมวจัดชุดให้สวยๆสุดคุ้มเลยนะคะมีทั้งหมดสิบสามชุดจ้ะ ค่ะท่านใด add ไลน์มาหรือโทรมาป้าแมวอย่าลืมใส่ยาให้ฉันนะอย่าลืมใส่ยาให้คุณยายนะ เตือนป้าแมวด้วยนะคะบางทีป้าแมวก็ลืมแต่ป้าแมวก็เตรียมไว้ให้แล้วนะคะเตรียมไว้แจกทุกท่านเนาะค่ะแล้วต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดค่ะชุดที่เจ็ดได้ชมพูทวีปไปในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะชมพูทวีปป้ายนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อมาเป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์จ้ะ แล้วก็มีพริกกับเกลือพริกกับเกลือไปหนึ่งกระถางจ้ะ ลูกไม้สวยๆอีกหนึ่งกระถางนะคะโอ้โหตอนนี้เป็นบอนเก่าเราอีกแล้วนะคะมีหนึ่งมีหนึ่งกระถางค่ะไทยไทยเดนมาร์กกับฮองเฮานะคะไทยเดนมาร์กกับฮองเฮาอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะได้ไปอีกหนึ่งกระถางเนาะ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็น โชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำอีกหนึ่งกระถางเนาะ แล้วก็มงคลปฐมอีกหนึ่งกระถางค่ะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่เจ็ดนะจ๊ะ นี่นะคะ ค่ะชุดที่แปดค่ะชุดที่แปดนะคะ ชุดที่แปดป้าแมวก็จัดฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะในโอ้โหอันนี้มีกี่ต้นเนี่ย เข้าสามถึงสี่ต้นนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ดูนะ มิ่งมงคลค่ะมิ่งมงคลนะคะในกระถางนี้แบบน่าจะ น่าจะได้สี่ต้นนะคะกระถางนี้นะคะมิ่งมงคลนะคะฟอร์มกอเลยนะมิ่งมงคลฟอร์มกอ แล้วก็ได้อันนี้ไปอีกสองต้นชมพูทวีปแดงๆแบบนี้เลยนะคะได้ไปสองต้นในกระถางในกระถางมีสองต้นนะคะนี่นะอยู่ในชุดที่แปดนะคะ แล้วก็มีบอน บอนบอนใบหอกค่ะนี่นะคะบอนใบหอก แล้วก็มีบอนกาบอีกหนึ่งกระถางมีทศกัณฐ์หนึ่งกระถางนะคะแล้วก็มียอดมงกุฎคู่กับนายทองแก้วนะคะยอดมงกุฎคู่กับนายทองแก้ว แล้วก็ยังไม่พอค่ะได้โชคล่ำซำไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่นะอยู่ในชุดที่แปดจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่เก้านะคะ เอฟ ซี ชุดที่เก้าโอ้โหชุดที่เก้าก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะนี่นะคะได้พรหมพิมานไซส์แบบนี้ไปเลยนะคะพรหมพิมานสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี พรหมพิมานนะ พรหมพิมานนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะกัดสีมาแบบนี้นะคะสีเบญจรงค์ค่ะ เอฟ ซี สีเบญจรงค์เขาจะกัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะสวยมากนะคะ สีเบญจรงค์ นพเก้านะคะนพเก้านี่ชุดที่เก้านะคะ นพเก้า ศิลานักบาทนะคะศิลานักบาท เท้าจันทชนนี่นะคะกัดสีมาแล้วเนาะแล้วก็นางลากสดเทวีค่ะ พริกกับเกลือไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่เก้านะจ๊ะอยู่ในชุดที่เก้าจ้ะนี่นะคะ บอกว่าแม่ก็ได้นะคะชุดพรหมพิมานอันนี้ก็รู้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะมีอยู่ชุดเดียวจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบค่ะสวยไม่แพ้กันทุกชุดเลยแบบนี้ป้าแมวจัดให้สวยๆเลยนะคะ อ้าวอ่านก่อนเลยนะคะชุดที่สิบมีไก่ทองนะคะ นี่พรเจ้าสัว ด่างแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ด่างแบบนี้เลยนะคะพรเจ้าสัวนะคะ แล้วก็มีไก่แก้วสวรรค์ค่ะกัดสีมาแล้วนะคะไก่แก้วสวรรค์ ขุนไก่ขุนไก่ไม่ป้ายนะคะนี่ขุนไก่ไม่ป้ายเขาเรียกนกสุดแสวงนะคะ ต่อมาเป็นศิลานักบาทสวยๆแบบนี้นะคะ สีเทพารักษ์ไปอีกหนึ่งกระถางค่ะ แล้วตามด้วยมงคลปฐมนะคะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่สิบจ้ะ นะคะ ได้บอนด่างบอนกัดสีสวยๆเลยนะคะ วันนี้นะค่ะต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ชุดที่สิบเอ็ดป้าแมวขอเริ่มต้นนี้เลยนะคะ มีชายชน ชายชนคู่นี่นะคะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยนะเนี่ย ชายชนคู่ อ่า พระนครนะคะชายชนคู่พระนครป้าแมวนึกชื่อพระนครไม่ออกนะ คู่พระนครนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะชายชนคู่พระนครนะคะ แล้วก็มีหลวงปู่สิทธิ์อีกหนึ่งกระถางจ้ะนะคะ เอฟ ซี หลวงปู่สิทธิ์อีกหนึ่งกระถาง มีรวยล้นฟ้ากระดูกขาวไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ มีหลวงปู่ทิมค่ะโอ้โหชุดนี้สวยมากนะคะหลวงปู่ทิมได้นพเก้าไปอีกหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็พริกเกลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ แถมด้วยองค์หญิงทอฝันอีกหนึ่งกระถางนะคะชุดที่สิบเอ็ดนะคะชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ สวยๆเลยนะคะชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสองค่ะ ชุดที่สิบสองนะคะชุดที่สิบสองมีเจ้าจักรพรรดิค่ะ สุดรักนะคะสุดรักเนาะ แล้วก็นี่เลยนะคะศิลานักปราชญ์ค่ะ อันนี้เป็นหมอนะคะตระกูลหมอนะคะอันนี้หมอชันยุทธนะคะป้ายมาแบบนี้นะคะหมอชันยุทธนะคะ แล้วก็นายทองแก้วค่ะ รัตนะ รุ่งเรืองนะคะนี่นะคะอยู่ในชุดที่สิบสองค่ะหมอชันยุทธโตไปเขาจะใบกลมสวยนะคะ เอฟ ซี หมอชันยุทธโตไปจะใบกลม เอฟ ซี ไปก็เอาไปอบอีกสักหน่อยนึงก็ได้นะคะแต่เขาโตแล้วนะคะแต่แต่ป้าแมวอยากให้อบอีกนะคะตอนนี้ได้สามใบแล้วนะคะ ยิ่งอบเขาจะก็ยิ่งป้ายเขียวนะคะหมอชันยุทธจ้ะ ต่อมาเป็นชุดสุดท้ายค่ะชุดสุดท้ายได้นพเก้าด่างสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนพเก้าด่างนะคะแล้วตามด้วยไก่แก้วสวรรค์นะคะ ไก่แก้วสวรรค์ค่ะแบบนี้นะคะไก่แก้วสวรรค์ แล้วก็มีนาลีบูรพาจ้ะนาลีบูรพานะคะ อันนี้นำโชคไหม ค่ะนำโชคนะคะนำโชคเนาะ แล้วก็ได้ธิดาแม่กองไปอีกหนึ่งต้นนะคะนพเก้าไปอีกหนึ่งต้นค่ะนพเก้าจะกัดสีสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้ชุดนี้ได้นพเก้าไปสองต้น เอฟ ซี ไปเลี้ยงฟอร์มกอเลยนะนี่นะ มีนพเก้าป้ายกับกัดสีนะคะชุดนี้ได้นพเก้าไปสองต้นเนาะแล้วก็มีทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ไปอีกหนึ่งกระถางทศกัณฐ์ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะจ๊ะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของป้าแมววันนี้นะคะจัดให้ เอฟ ซี ทั้งหมดสิบสามชุดนะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ โอนสามร้อยค่ะปลายทางสามร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของป้าแมววันนี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บอกต่อด้วยนะคะชุด วันนี้ป้าแมวมีชุดโปรสวยๆมาขายแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมโทรป้าป้าแมวนะคะวันนี้ป้าแมวให้ปุ๋ย เอฟ ซี ไปทุกท่านนะคะค่ะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทางไหนอากาศร้อนบ้างส่งข่าวมาหาป้าแมวนะคะ ตอนนี้บ้านป้าแมวอากาศร้อนบ้างมากเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้รอดปลอดภัยทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า